แฟนนางงามเฮกันเป็นแถวค่ะ เมื่อบอสณวัฒน์ออกมาเผยข่าวดี เตรียมจัดคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาสแน็กค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าบรรดาแฟนนางงามเวทีมิสแกรนด์อีกแล้วล่ะค่ะสำหรับบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลที่ล่าสุดค่ะได้มีการออกมาพูดกลางไลฟ์สดค่ะว่าจะจัดคอนเสิร์ตให้รุ่นพี่นางงามอย่างอิงฟ้าวราหะ และก็รุ่นน้องนางงามอย่างสแน็กอัจฉรีย์นั่นเองค่ะโดยทางบอสณวัฒน์ค่ะได้มีการคิดชื่อคอนเสิร์ตไว้คร่าวๆแล้วด้วยคืออิงฟ้ามหาสแน็กเปลี่ยนจากอิงฟ้ามหาชนเป็นอิงฟ้า X มหาสแน็กนั่นเองค่ะแถมยังบอกอีกว่าสแน็กเนี่ยมีดวงแปลกๆนะเหมือนจะดังแบบปังๆค่ะอ่ะงานนี้บอสณวัฒน์จะพูดเรื่องคอนเสิร์ตไว้ไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สแน็คเนี่ย ดวงเหมือนจะดังปังๆนะ ระวัง ดวงแปลกๆสแน็ค
เข้าขาดีนะ
สแน็คเนี่ยน่าจะน่าจะไปงานบันเทิงน่าจะ ว่าจะจัดคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาสแน็ค เห็นไหม ธรรมดาอิงฟ้ามหาเสน่ห์
เออ
จริงมหาชนเปลี่ยนเป็นอิงฟ้ามหาสแน็คคอนเสิร์ตเฉพาะกิจก่อนส่งอิงก่อนส่งอิงฟ้าไปอเมริกาจะทันไหมไม่ทันแล้วนะ
โอ้ ไม่พี่ไม่ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
กลับกลับมาดีกว่า
จองชื่อคอนเสิร์ตไว้ก่อน ชื่อคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาสแน็คมหาก็ใช้คำว่ามหาเนี่ยนะเพราะแน็กมันแบบชอบ present ตัวเองบ่อยๆอ่ะ ก็เป็นมหาไง มหาที่แปลว่าผู้ชายมหา อิงฟ้ามากับเอ็กมหาสแน็คมหา ท่านมหา อะไรเงี้ย
บอกเลยล่ะค่ะว่างานนี้เนี่ยแฟนนางงามหลายคนใจจดใจจ่อรอคอนเสิร์ตนี้ไม่ไหวแล้วทีเดียวค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็มีคลิปความม่วนความจอยของอิงฟ้าแล้วก็สแน็คออกมาค่ะซึ่งเป็นงานปาร์ตี้ต้อนรับทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเคมีเคใจของอิงฟ้าแล้วก็สแน็คเนี่ยเข้าขากันสุดๆค่ะความม่วนความจอยไม่มีใครยอมใครจนหลายคนเนี่ยแอบเชียร์ว่าอยากเห็นสองคนนี้ร่วมงานร้องเพลงกันสักครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะเรียกได้ว่างานนี้แฟนนางงามใจจดใจจ่ออยากจะดูคอนเสิร์ตนี้ไม่ไหวกันแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่ายังไงต้องรอติดตามมาต่อไปว่าคอนเสิร์ตนี้จะถูกจัดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ